สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันที่ เก้า ตุลาคม สองห้าหกห้า นะคะ สาวดำก็ได้ไปหาพ่อปู่ ห้าเจ็ดแปด นะคะ ก็ได้ตัวเลขมาฝาก เอฟ ซี นะคะ อ่า นานๆจะมาทีนะคะ นี่ถ้าไม่มีงาน อ่า มาร้องเพลงงานวันออกพรรษา อ่า วัดบ้านของเจ๊แดงเนี่ย สาวดำก็ไม่ได้มีโอกาสมานะคะ พอไหนๆก็มามีงานไหนๆก็จะมาร้องเพลงอยู่แล้วก็เลยถือโอกาสมาก่อนวันงานเพื่อที่จะได้ไปหาพ่อปู่ หลายๆพ่อปู่ก็ไปตามเท่าที่จะไปได้เนาะ ค่ะ ก็ให้มาแล้วนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ซื้อค่ะ ดูเลยนะคะ ท่านให้มาแบบไหนสาวดำจะไม่อ่านตัวเลขนะคะ ของพ่อปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะ อันนี้ต่อไปก็เป็นย่าบางบทนะคะ อ่า สาวดำไม่อ่านตัวเลขนะ เอฟ ซี นั่นได้เลยค่ะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ พ่อปู่วัดป่านะคะ ที่ท่านให้มาหางเดียวนะคะ แคปเลยนะคะ ตัวเลขก็ได้มากับพ่อปู่แม่ย่าอย่าลืมนะคะพ่อปู่แม่ย่าให้ท่านให้ทิ้งทวนงวดนี้ คำว่าทิ้งทวนนี่อาจจะเป็นสามตัวก็ได้เนาะ ค่ะ อ่านะคะ อาจารย์เลขลับนะคะ อ่า ดาราจ้องกันประจำนะคะเป็นนี้เป็นประจำ ให้กันเป็นประจำนะคะ อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นเลขของอาจารย์พลกทมนะคะ แคปไปเลยค่ะ เอฟ ซี ที่รักค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มา ถามเรื่องราวพ่อปู่สามแปดแปดว่าท่านออกพรรษาแล้วท่านจะไปไหนท่านจะกลับไปอยู่สวนธรรมไหมก็ ก็น่าจะกลับไปนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้คุยกันกับท่านสาวดำยังอยู่ที่ อ่าสกลนครอยู่นะคะ เอ่อร้องเพลงเสร็จวันที่สิบเอ็ดตอนกลางวันแล้วสาวดำก็จะได้ตีกลับเลยนะคะ เพราะว่า ก็จะได้พ่อปู่ท่านอาจจะไปธุดงค์ก่อน นะคะ หรือว่าท่านอาจจะ มาอยู่ที่สวนธรรมหลังจากออกพรรษาแล้วท่านก็ต้องมีหมู่คณะของท่านมาด้วย ไม่ไม่ต่ำจากสองคนก็จะเป็นสาม ไม่ ประมาณสามคนนะคะ สามรูปนะคะ <laughs> สามรูปกับท่านนะคะ ส่วนสาวดำนั้นท่านจะเดินธุดงค์ อ่าก็แล้วแต่ท่านจะไปกลับไปอยู่สวนธรรมอีกก็แล้วแต่นะคะ ก็แล้วแต่ท่านนะคะ ค่ะ ก็แต่เห็นท่านพูดอยู่ว่า ถ้าไม่ไปธุดงค์ก็จะต้องหาหาหมู่คณะ มาอยู่กับท่านด้วยอีกสองรูปท่านพูดอย่างนี้นะคะ หรือว่าอาจจะมาอยู่สักสองสามเดือนแล้วท่านก็จะพากันเดินธุดงค์อะไรประมาณนี้แหละนะคะ ค่ะ อันนี้อาจารย์แม่อุบลนะคะ อาจารย์แม่อุบลอาจารย์แม่อุบลนะคะ อย่าลืมนะคะพ่อปู่แม่ย่าของเราบอกว่าให้ทิ้งทวน ให้ทิ้งทวนในเข้าพรรษาเนี่ยในปีนี้เข้าพรรษานี้เนี่ยนะคะ ทิ้งทวนก็ต้องสามตัวแตกแล้วเนาะอืม อันนี้อาจารย์สอ นะคะแคปเอาเลยค่ะแคปเอาไม่อ่านนะคะมันจะเสียเวลานะคะ ค่ะทีนี้เลขกับพ่อปู่หลายๆพ่อปู่ที่สาวดำมาทางหน้าทางนี้สาวดำก็ถือว่ามาใกล้พ่อปู่แล้วไม่ว่าจะเป็นพ่อปู่ห้าเจ็ดแปดพ่อปู่สายเขมรพ่อปู่สี่ศูนย์พ่อปู่สี่ห้าหรือพ่อปู่สามแปด หรือว่าคุณยายนาง อย่างเงี้ยคือก็แล้วแต่เขาจะแนะนำไปพาไปละค่ะ เนาะอันนี้หลังจาก งวดนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้มาอีกนะคะก็อยู่แต่สวนธรรมก็อยากจะมาหา อ่าพ่อปู่หลายๆพ่อปู่นำตัวเลขไปฝาก เอฟ ซี นะคะเพื่อจะได้เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีจ้า แม่ย่าไพรีค่ะ จับตาดูนะคะจับตาดูชอบใจก็จัดขัดก็ซื้อเลยนะคะ ดูแล้วไปซื้อเลยค่ะ สาวดำวางให้ เอฟ ซี ก็แคปแคปเอาเลยนะคะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเวลาเนาะ อันนี้พ่อปู่สี่ห้านะคะวิ่งล่างเงินล้านวิ่งเก้าสองตัวให้ห้าเก้าสองเก้านะคะ อาม่าค่ะ นะคะ ตัวใหญ่ๆจัดๆนะคะ ตักเยี่ยงนะคะ แคปเอาไว้เลยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ก็ มีโอกาสนะคะถ้ามางานสาวดำก็จะได้ไปหาพ่อปู่หลายๆพ่อปู่นำตัวเลข อ่ามาฝาก เอฟ ซี นะคะเพื่อที่ท่านจะได้เห็นตัวเลข อ่า แต่ละที่แต่ละที่แต่ละปู่แต่ละย่านะคะ อ่า นี่ก็เป็น ตัวเลขจากสูตรพ่อปู่สามแปดแปดนะคะ แคปเอาเลยจ้านะคะ อันนี้เป็นเลขสูตรเลขเลขซองค่ะเลขซองนะคะ พิจารณาดูกันแล้วกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็น เลขของพ่อปู่คำแสนสิริจันทรา พ่อปู่คำแสนสิริจันทรานะคะ ให้มาแล้วนะคะนี่นะคะดูเลยค่ะแคปเอาดูเลยแคปเลยดูเอานะคะแคปเลย อ่า แคปเลยอย่าดื้อไปซื้อพรุ่งนี้ <laughs> แคปเลยอย่าดื้อไปซื้อพรุ่งนี้วันนี้สาวดำก็ไปหาคุณยายนางนะคะ คุณยายนางเงินล้านค่ะวันนี้ก็ไปคุยกับคุณยายนางไปเล่นอยู่ประมาณสักสองชั่วโมงนะคะ แกก็อยู่ธรรมชาติดีเพราะสาวดำก็อยู่ธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จากนั้น ก็มาหาพ่อปู่ห้าเจ็ดแปด แล้วก็วันนี้พ่อปู่ห้าเจ็ดแปดก็ได้พาไปหาพ่อปู่สายเขมร พรุ่งนี้ก็จะไปหาปู่ที่ วัดป่าอุดรนะคะ ค่ะก็ ลูกดอลลาร์ก็บอกนะคะว่ามีหลายที่นะคะ ก็ลูกดอลลาร์ก็ อ่านิสัยดีมารยาทดีนะคะรู้จัก ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็เรียบร้อยดีมากเลยทีเดียวนะคะคุณแม่ทำอะไรไม่เป็นเขาก็สอน ค่ะก็ขอให้ดอลลาร์ channel เจริญเจริญฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ ลูกดอลลาร์ channel แล้วก็เย็นจิตพรทีวีคอมโบดำมหาเสน่ห์ channel หรือว่าสาวดำพารวยนะคะอันนี้ก็เป็นเลขพ่อปู่ศรีสุโธจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ของช่องอ่าพ่อปู่สายเขมรด้วยนะคะก็พิมพ์เข้าไปว่า ปู่สายเขมร channel นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ท่านด้วยนะคะพร้อมกับพ่อปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะ พ่อปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ท่านด้วยนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านแล้วก็ พร้อมทั้งอ่าทุกช่องก็ ช่วยๆกันพูดให้ท่านด้วยนะคะท่านบอกมานะคะ ทั้งสองพ่อปู่นะคะท่านบอกมาให้ บอก เอฟ ซี เว้าลงช่องให้แน่ซอยให้ F ซอยให้ เอฟ ซี ซอยกันเขาไปเบิ้งคอยกันกดไลค์กดแชร์ให้แน่สาวดำเพิ่นบอกนั่งค่ะนั่งก็บอกทุกคนเนาะก็เนาะบอกเจ้าของช่องทุกช่องนั่นแหละค่ะ ให้ประกาศให้ปู่ห้าเจ็ดแปดแล้วก็ปู่สายเขมร ให้ เอฟ ซี ติดตามช่องของพ่อปู่ทั้งสองพ่อปู่ในเด้อจ้า ค่ะเฮาก็ไปเอาตัวเลขกับเพิ่นมาเพิ่นเปิดช่องแล้วก็ซอยโฆษณาให้เพิ่นคอยซอยโปรโมทให้เพิ่นเนาะอ้าวพ่อปู่เจ๊กค่ะเอาอันนั้นพ่อปู่ศรีสุโธให้มาสี่แปดสาม สองตัวให้แปดสามแล้วก็เก้าศูนย์ สี่ศูนย์ค่ะท่านก็บอกว่าให้ทิ้งทวนนะคะให้มาอ่าทีนี้อันนี้พ่อปู่เจ๊กค่ะ พ่อปู่เจ๊กให้มาเก้าศูนย์แปดศู นย์ เจ็ดเก้าโอ้เลขสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะพ่อปู่ไม่ยากให้งวดนี้ แต่ท่านบอกแล้วนะคะว่าท่านจะทิ้งทวนให้งวดนี้เป็นงวดสุดท้าย แต่ว่าสาวดำก็ไม่รู้ว่างวดสุดท้ายนี่คือเข้าสามตัวหรือว่า หรือว่าเข้าทั้งสองตัวสามตัวอะไรก็เราก็คิดไปในทางที่ดีนะเนาะ เอาก็เพิ่นก็บ่บไดบอก ว่าเจ้าคนนี้เพิ่นบอกสำนันอ้าวปู่องค์อาจญาดอกไม้นี่ก็บอกว่าให้รางวัลที่หนึ่งเอ้า พ่อปู่ใดแม่ย่าใดกันแน่เนาะบัดนี้สิได้รางวัลที่หนึ่งนี่เนาะ วันนี้พ่อปู่ห้าเจ็ดแปด นะคะสรุปให้นะคะ นี่นะคะเราก็มีหลายพ่อปู่นะนี่พ่อปู่ห้าเจ็ดแปด ท่านสรุปให้แล้วนะคะบนล่างนะคะ แล้วก็ สาวดำก็เอาตัวเลขขันน้ำมนต์ของพ่อปู่ห้าเจ็ดแปดมาจับเป็นเลขสามตัวนะคะ อ่าได้อย่างนี้อ่าชอบก็จัดขัดก็ซื้อเลยนะคะยี่สิบบาทคูณหก อ่านะคะเออ ง่ายๆจะสบาย <laughs> อ่าไม่ยากเขียวอ่อนค่ะ อันนี้ก็เป็นเลขพ่อปู่ห้าเจ็ดแปดที่ท่านสรุปให้นะคะอันนี้เป็นเลขสองตัว นะคะ เลขสองตัวนะคะสาวดำก็เขียนชัดเจน เขียนชัดเจนมากเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ไม่ต้องให้สาวดำอ่านเนาะ ท่านให้มาแค่หกหางเนี่ยค่ะ นะคะร้อยบนก็คือห้ากับ สามกับห้านะคะ นะคะ แล้วท่านให้ห้าแปดห้าสองห้าสามนะคะ สามก็คือนะคะสามสอง ห้าสามอย่างนี้ละมั้งค่ะเนาะแล้วก็วิ่งบนห้า จากพ่อปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะ รวยรวยรวยขอให้ถูกหวยงวดนี้เพิ่นว่า ต่อไปนะคะต่อไปนะคะ เอฟ ซี จ๋าก็จะเป็น อ่าเลขของปู่สายเขมรนะคะฟันธงให้แล้วจ้าวันนี้สาวดำไปหาท่านนะคะไปหาท่านที่วัดเลยนะคะที่ถ้ำอะไรนะถ้ำอะไรถ้ำเขาเรียกว่าถ้ำอะไร ถ้ำลำไยนะคะ ค่ะท่านก็เขียนติดติดไอ แปะกับต้นไม้ไว้เลยนะคะท่านกำลังสร้างนะคะกำลังสร้างศาลาสวยนะคะเป็นโครงเหล็กหมดเลยก็ทน ดูทนทานดีนะคะ ข้างล่างนั้นคือเบอร์โทรของท่านนะคะ ใครมีธุระปะปังอะไรจะโทรไปหาพ่อปู่สายเขมรก็โทรได้ที่เบอร์นี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะนี่เป็นเลขล่างอย่างเดียวนะคะสามห้าเก้าสี่เก้าหกไม่แน่อาจจะมาเก้าหกอีกก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกๆคนโปรดพิจารณานะคะ แล้วทีนี้เลขสามตัวบนอันนั้นอันนั้นสองตัวล่างสามตัวบนท่านจัดให้มาแล้วนะคะนี่ค่ะ ชัดเจนนะคะ ปู่สายเขมรค่ะฟันธงให้แล้ว ที่เห็นในวงกลมสี่เหลี่ยมนั้นเก้าสามแปดนั้นคือตัวเด่นตัวให้ซื้อหนักๆเก้าหนึ่งเก้า เก้าสองเก้านั้นก็คือเป็นตัวกันนะคะท่านบอกนะคะสามตัวบน สิบบนก็จะมีหนึ่งสองสามเห็นไหมคะก็อยู่นี่เห็นไหมเนี่ย นี่อันนี้หน่วยสิบใช่ไหมนี่ค่ะสามหนึ่งสองนี่ค่ะ หลักสิบบนก็มีหนึ่งสองสามนะคะสองตัวบนก็มีหนึ่งเก้าสองเก้าและสามแปด สามแปดนี่คือตัวเด่นนะคะ แล้วก็หลักร้อยก็จะมีเก้ากับสองนะคะหลักร้อย เห็นไหมคะหลักร้อย ก็จะมีเนี่ยค่ะ เก้าสามแปด เก้าหนึ่งเก้า เก้าสองเก้านะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะสำหรับ เอฟ ซี ของสาวดำทุกคน ขอให้ท่านโชคดีนะคะใช้สติใช้ปัญญาโปรดพินิจพิจารณาให้ดีว่าเราจะชอบตัวไหนชื่นชอบตัวไหนเราซื้อเราจัดเราขัดเราซื้อนะคะ อ่าขอทุกๆท่านโชคดีนะคะขอให้โชคดีได้มี รับกุศลผลบุญ ทำบุญทำทานบ่อยจะได้มีโชคมีลาภจะได้ถูกหวยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า